ดวงความรักประจำวันนี้นะคะ และคำทำนายนี้เป็นคำทำนายของท่านที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ก็ขอให้ท่านที่เกิดวันศุกร์อธิษฐานในเรื่องของความรักที่ปรารถนาค่ะ อาจารย์จะเลือกไพ่ให้คุณเลือกไพ่เนาะพิมพ์หมายเลข1คือดวงความรักของคุณพิมพ์หมายเลข2คือดวงความรักของคุณเดี๋ยวอาจารย์จะเลือกไพ่ Jitdermtae เพื่อทำนายดวงความรักประจำวันนี้ให้กับท่านที่เกิดวันศุกร์ค่ะมาค่ะ คนเกิดวันศุกร์ที่เลือกหมายเลข1นี่คือดวงความรักของคุณประจำวันนี้ค่ะ คนเกิดวันศุกร์ที่เลือกหมายเลข2ดวงความรักคุณประจำวันนี้ได้ไพ่วันนี้มาดูกันค่ะที่ทางดวงความรักเป็นอย่างไรหมายเลข1ค่ะได้ข้อความว่าความมั่นคงถ้าความมั่นคงมานะคะอาจารย์บอกเลยนะคะความรักความสัมพันธ์ในวันนี้คนมีคู่หรือมีครอบครัวบอกเลยนะคะจะมีเรื่องดีๆบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์จะมีความเติบโตก้าวหน้ามั่นคงเกิดขึ้นในครอบครัวหรือในความรู้สึกอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องไม่เข้าใจกันวันนี้จะคลี่คลายจะมีการคุยกันจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเรื่องดีๆเกิดขึ้นในครอบครัวค่ะเรียกได้ว่าเป็นวันหนึ่งที่เป็นวันดีๆสำหรับคุณแล้วก็คนรักหรือเป็นการร่วมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีอะไรบางอย่างมีความเติบโตมั่นคงค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะหากไม่เข้าใจกันก็รีบคุยกันค่ะในวันนี้คนโสดล่ะคะใครบางคนนะคะดูจริงจังมากค่ะในเรื่องอารมณ์ความรู้สึกคุณเข้ามาแสดงออกอย่างเปิดเผยแล้วก็ต้องการที่จะเหมือนกับต้องการแบบเหมือนกับต้องการสร้างความมั่นคงกับคุณเลยอะเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่คุณแล้วนะคะว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับสิ่งที่ได้รับมาในวันนี้ไม่แน่นะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสถานะด้านอารมณ์ความรู้สึกเกิดขึ้นก็ได้ก็จะมีความมั่นคงเกิดขึ้นในชีวิตนะคะหรือคนที่เรารู้สึกดีด้วยค่ะก็เหมือนมี feedback ที่ดีค่ะในเรื่องของความสัมพันธ์ก็อาจจะมีจุดเปลี่ยนแปลงในเรื่องความรักของคุณในวันนี้นะคะ และท่านที่เลือกหมายเลข2เกิดวันศุกร์ค่ะได้คำว่าผู้หญิงเก่งถ้าผู้หญิงเก่งมาเนี่ยอาจารย์มองว่าความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ค่ะจะมีในเรื่องของการช่วยเหลือกันนะคะหรือไม่ก็เป็นลักษณะของการให้คำแนะนำเป็นที่ปรึกษาหรือมีความเติบโตก้าวหน้าในสิ่งที่ทำร่วมกันมีอาจจะมีบางอย่างที่คุณทำร่วมกันกับคนรักเป็นโปรเจกต์อะไรก็ตามหรือเป็นช่วงเวลาที่ต่อยอดการช่วยเหลือกันส่งเสริมกันอย่าลืมเพิ่มเติมในเรื่องความนุ่มนวลอ่อนโยนต่อกันหน่อยละกันนะคะคือทุกอย่างมันดีอยู่แล้วค่ะแต่มันอาจจะขาดในเรื่องของความห่วงใยใส่ใจในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเล็กๆน้อยๆค่ะมองข้ามไม่ได้นะคะมันจะกลายเป็นว่ามันจะไม่ครบรสชาตินะก็ต้องเพิ่มเติมในเรื่องของความห่วงใยใส่ใจอารมณ์ความรู้สึกอีกนิดนึงค่ะจะได้มีความสุขเพิ่มขึ้นคนโสดล่ะคะพบใครบางคนที่มีความรู้ความสามารถชัดเจนจริงจังนะคะในเรื่องการแสดงออกก็มีโอกาสที่คุณจะได้พัฒนาความสัมพันธ์หรือปรับเปลี่ยนขยับฐานะต่างๆที่เป็นอยู่ให้มันดีมากขึ้นกว่าเดิมหรือคนที่เรารู้สึกดีด้วยก็แนวโน้มอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะชัดเจนขึ้นก็เป็นกำลังใจให้นะคะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะสำหรับดวงความรักของคุณวันศุกร์นะคะที่เกิดขึ้นในวันนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตดวงความรักกับอาจารย์ใหม่นะคะในแต่ละวันว่าจะเป็นเช่นไรค่ะและติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ